ครับผม
เอางานมีจากงานวันนี้ค่ะ
ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็มาเนี่ยงานบริษัทครับผม Sensation ครับผมก็ได้มาเจอแฟนๆทุกคนเลยน่ารักมาก
อืมวันนี้
กิจกรรมดูสนุกสนานมากๆ
เป็นไงบ้างครับ
สนุกสนุกครับมีมินิคอนเสิร์ตด้วยครับผม
วันนี้เออ ค่ะเออหลายเพลงเลยแหละวันนี้
อ่า
ใช่หลายเพลงเลย
เออ
แต่แฟนๆก็ช่วยร้องกันเต็มที่เลยครับผมสุดยอดมาก
ทั้งหมดกี่เพลงครับวันนี้
ขอผมดูโพยแป๊บนึง <laughs> หนึ่งสองสามสี่หกเพลงครับ
อันจด จดเนื้อ จดเนื้อหรือจดชื่อ
เออ เกิน limit ที่วางไว้ไหม
จดจดสคริปต์ด้วย
เออยังตื่นเต้นไหมครับพี่มิวไม่ได้ออกมาร้องเพลงอย่างนี้นานแล้ว
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นครับผมเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็หายไปถ่ายซีรีส์มาครับเลยแบบไม่ค่อยได้มีโอกาสเจอแฟนๆเท่าไหร่เลย
อืมต้องมี warm เสียงใหม่ไหมฮะหรือยังไงเอ่ย
ต้อง warm ต้อง warm ครับเพราะเสียงก็หายเหมือนกันไปอยู่ถ่ายซีรีส์ตะโกนเยอะ
น้ำหนักลดลงไปด้วยในดูผอมลงน่าจะไม่เจอกันนาน
ลงเกือบห้าโลแล้วครับ เพราะว่าเหมือน มันซีนแอคชั่นเยอะด้วย แล้วก็ถ่ายแบบอากาศร้อนด้วย ก็เลยแบบเหมือนต้อง เขาเรียกว่าใช้แรงเยอะอะครับแล้วทานข้าวก็ทานไม่ค่อยลงเลย
อืม อืม
แต่นี่ไม่ได้ตั้งใจที่จะควบคุมใช่ไหมมันเป็นผลประกอบการจากการทำงาน
ไม่ได้ตั้งใจเลย ผลประกอบการ เป็น <laughs> ผลประกอบการครับจากการที่โดนอากาศร้อนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เรากังวลไหมพอน้ำหนักลดลงเร็วขนาดนั้นน่ะมันความ continue ของ
อ๋อก็พยายามรักษา shape เอาไว้เหมือนกันครับผม เพราะว่าเพราะว่าชุดมันก็ใส่หลายชั้นอยู่ก็เลยแบบเนียนๆอยู่ครับ
อืม
จริงๆ happy ไหมกับการผอมลงหรือจริงๆชอบหุ่นแบบว่าเป็นฟิต
ก็รู้สึกตัวมัน lean ขึ้นนะเหมือนเห็นกล้ามข้างในชัดขึ้น
อ่า อ่า
แฟนๆทักไหมฮะ
แฟนๆอะไร
แฟนๆทัก
แฟนคลับแฟน
ทักว่าผอม
ไหมครับ
คลับครับ
มีแต่ทักว่าแทนขึ้นครับเพราะว่าหลังคอคือแบบเปลี่ยนสี
อ๋อ อ่า
เอออะไรอยู่เออ
เออ อ่ะถอดเลยละกันเลย
ไม่ไม่ถ้าอย่างนั้น summer นี้จะมีสิทธิ์ถอดไหม
เป็นสีแทนแล้วพี่มิว
ไม่รู้เหมือนกันครับต้องรอ
summer คือกำไรให้แฟนแฟนๆหน่อยไหมคะ
ต้องรอติดตาม
หลายคนรอดูมากเลย
เดี๋ยวถ้าหุ่นดีเดี๋ยวถอดให้ดู
โอ้โหหุ่นอะไรมันไม่ดีก่อน
โอ้ตอนตอนนี้ก็ยังไม่ดีหรอดีแล้วนะ
เขินเขิน
เออ
พอน้ำหนักมันลดลงไปเยอะๆอย่างเงี้ยมิว ร่างเราชัดขึ้นไหมหุ่นเราชัดขึ้นไหม
ก็ชัดขึ้นครับ เพราะว่าเหมือนไอ้ตัวพวกไขมันอะไรพวกนี้มันก็ค่อนข้างจะ lean มันหายมันหายไป ก็เลยเหลือแต่พวกกล้ามเนื้อครับ
รู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นไหมครับพี่มิวแบบ body ที่มันแบบดู shape ดูดี
ก็ ก็มั่นใจมากขึ้นนะ
เออ
แต่ช่วงแรกก็มันมั่นใจ
แต่ว่าแต่ว่ายังแข็งแรงเนาะไม่ได้ผอมลงแล้วแบบหมดแรง
โอ้ยังยังแข็งแรงครับ เพราะว่าเหมือนคือด้วยความที่เราออกกำลังกายเท่าเดิม แต่ว่าลดปริมาณอาหารลงก็น้ำหนักก็เลยลงครับ
ครับ
เข้ากับบทบาทของซีรีส์เลยนะหุ่นที่ได้มา
ใช่เพราะว่าตัวตัวซีรีส์มันอาจจะต้องทำภารกิจเยอะครับ ก็เลยรู้สึกว่าการที่หุ่น firm เนี่ยค่อนข้างจะเข้ากับตัวซีรีส์เลย
จากซีรีส์เป็นไงบ้างการไปถ่ายทำมา
เออซีรีส์เป็นไงบ้าง
ตอนนี้ก็
ได้ข่าวว่า
ถ่ายทำไปค่อนข้างเยอะแล้วครับก็น่าจะเกือบ
เออ
ประมาณครึ่งหนึ่งแล้ว
ครับ
เหลืออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวน่าเดี๋ยวน่าจะเสร็จแล้วครับผม
ได้ข่าวว่าความละเอียดละออของทีมงานที่ทำให้การการถ่ายทำช้าพอสมควร
ก็ด้วยด้วยความที่ทางฝั่งอเมริกันครับผมเขาค่อนข้างจะงานละเอียดมากๆ แล้วก็เน้นเรื่องภาพเยอะมากๆจริงๆ เพราะว่าตัวเราก็เน้นนะ
เออ
ตัวเขาก็เน้นเหมือนกันทำให้งานแบบ แต่ตามแผนว่าช้าหรือไม่ช้าเนี่ยผมคิดว่ามันเกิดจากพวกโควิดแหละ
เออ
ด้วยกำหนดการของโควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้มันมันล่าช้าไปแต่ว่าถ้าตามกำหนดการหรือเปล่าก็ยังตามอยู่ครับผม
พี่มิวได้ประสบการณ์หรือว่าเทคนิคหรือความรู้อะไรใหม่ๆในการทำงานโปรเจกต์นี้บ้างอะไร
โหเยอะมากเลยมุมมองกล้องของเขาเนี่ยน่าคือน่าสนใจมากครับอยากอาจจะบอกอะไรไม่ได้มากแต่ว่าอยากให้รอติดตามครับผมทั้งเรื่องงานภาพด้วยเรื่องความละเอียดในการแสดงต่างๆด้วยครับผมก็สุดยอดมากๆจริงๆแล้วก็ตัวบทด้วย
พอการการใช้ผู้กำกับจากฮอลลีวูดหลายๆคนมาทำงานร่วมกันเนี่ยมันเกิดแบบว่าความสับสนอะไรในกองบ้างไหมมิว
มีความสับสนแน่นอนครับเพราะว่าวิธีการทำงานของทั้งเวนกับดรูเนี่ยคนละอย่างกัน ก็รู้สึกว่าเนี่ยซีนหนึ่งเข้ากับเวนต้องเป็นอีกแบบหนึ่งซีนหนึ่งไปเข้ากับดรูก็ต้องเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่า
เออ
เราเรารู้สึกว่าการที่เราใช้ผู้กำกับหลายๆหลายๆท่านเนี่ยมันทำให้แต่ละตอนเนี่ยไม่มีความซ้ำกัน
อืม
จะมีการเล่าเรื่องที่แตกต่างกันไปทำให้คนดูมีความสนุกมากขึ้นครับ
มันคลาดเคลื่อนจากที่เราคิดไปไปเยอะไหมคะหรือยังยังอยู่ใน
Breakdown ต่างๆเวลา
อ๋อเรื่องเรื่องตารางเวลาใช่ไหมตอนนี้อยู่ในอยู่ในเวลาครับผมอยู่ในเวลาอยู่ครับผมเลยเลยคิดว่าทุกคนน่าจะได้ดูในช่วงปลายปีนี้เหมือนเดิม
เออใช่
ตื่นเต้นไหมต้องเข้าสู่กระบวนการหรือตัดต่อไปบ้างแล้วได้เห็นอะไรไปบ้างหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ ถ้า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 ตามการทำงานนะครับผมเราจะมีการถ่ายทำพอถ่ายทำเสร็จช่วงหนึ่งปุ๊บก็จะมีการแบบเอาบางซีนเนี่ยมาลองตัดให้ดูว่าโอเคหรือเปล่าชอบหรือเปล่าหรือว่าถ้าไม่ชอบเนี่ยจะได้เอาไปแก้ทันอะไรเงี้ยครับผมก็ได้ดูบางส่วนแล้ว
อ่า เออ เป็นยังไงบ้าง
คิดว่าแฟนๆคงน่าจะชอบ
เออพี่มิวชอบขนาดแบบเออปลื้มใจขนาดไหนกับตัวนี้
ผมชอบสิ ก็ภูมิใจมากๆครับเป็นผลงานชิ้นแรกด้วยอยากให้ทุกคนได้ติดตามไวๆครับผมก็ เรียกว่าตื่นเต้นมากๆไม่รู้เหมือนกันว่าได้ดูแล้วจะเป็นยังไงบ้าง
เออ
ภาพออกมาสวยแน่นอนนะมิว
โอ้ยสวยแน่นอนสวยแน่นอนจริงๆประทับใจจริงๆภาพหนังเลยอะ มันอวยตัวเองไหมเนี่ยไม่ใช่นะ
อย่างอย่างเรื่องเนี้ย
งบ
ถ้าเป็นเรื่องของ The Ocean Eyes มันมันจะมีภาพของใต้น้ำด้วยมันไปถ่ายทำใต้น้ำหรืออะไรมิว
ใช่มีการถ่ายทำใต้น้ำครับผมแล้วก็มีซีนแอคชั่นค่อนข้างเยอะเลยครับ
อืม
งบประมาณเกินไหมจ๊ะ
ก็ประมาณ
คุมได้ปะ
ก็ ถ้าถ้าเกินเพื่อคุณภาพที่ดีก็จะยอมเกินอ่า
เออ ซึ่งยอมแล้ว
เพิ่งเกิดแล้ว
เกินไปกี่หลักพี่มิวเยอะไหมพี่มิว
<laughs> บอกไม่ได้ครับ
เออ
แต่ว่าก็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 ไหลอยู่เนาะ
พอ
ก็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 นิดนึง
เออแต่ก็ไม่ถึงกับว่า
เออ
<laughs> ติดติดอ่างเลย
แบบว่า <laughs> เออเดี๋ยวออกอีเวนต์เอาออกอีเวนต์เอา
อย่างพอได้เห็น
เดี๋ยวออกอีเวนต์เอา
เออพอได้เห็นภาพต่างๆที่เขาตัดต่อมาให้เราดูแบบนิดๆหน่อยๆแล้วอย่างเงี้ยมันเกินที่เราตั้งไว้เยอะไหมพี่มิว
ก็ตอนนี้ โหหลาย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 ซีนนะครับก็เกินไปเยอะมากๆรู้สึกว่าตกใจมากๆแล้วก็มีมีบางซีนเหมือนกันที่เราเรารู้สึกว่ามันอาจจะหลุดจากคอนเซ็ปต์ไปนิดนึงก็อาจจะต้องมีการ reshoot ใหม่เหมือนกันครับผม
มีมีเซอร์ไพรส์ให้โชว์หุ่นอะไรไหมครับพี่มิว
ต้องรอติดตามพูดไม่ได้แต่อุตส่าห์ไป
อ๋อ
lean มาแล้วนะเนี่ย
เออก็ต้องนะเราได้เห็นแหละ
ก็ต้อง ก็ต้องมีแล้วแหละ
ต้องมีแล้วแหละต้องถอดแล้วล่ะ
อ่ะ
อ่า
ถามเรื่องงาน
ปลายปีนี้ชมแน่นอนเนาะ
เออ
ใช่ใช่ครับผมก็ได้ติดตามช่วงปลายปีนี้แน่นอนครับ
ถามเรื่องงานละครหน่อยนอกจากซีรีส์ของตัวเองที่ถ่ายทำเนี่ยมันก็ไม่มีงานละครด้วย
มีละคร
มีงานละครอื่นด้วยแต่ว่าตอนนี้คืออาจจะต้องทุ่มเวลาไปกับซีรีส์ของเราก่อนครับผมแล้วก็วันว่างเนี่ยก็เนี่ยมาเจอแฟนๆอย่างเงี้ยแหละครับผมก็เลยรู้สึกว่า อาจจะต้องรอซีรีส์จบก่อนแล้วถึงจะสามารถรับงานอื่นได้ครับ
อ๋อคือคิวละครคือแบบ
คิวละครได้ยังลงตัวยังอยู่คิวละครกับ
ตัดไปก่อนเหรอหรือยังไง
ก็หลายๆเรื่องลงตัวแล้วครับหลายๆเรื่องลงตัว
เหลือเหลือ
เป็นเมื่อไหร่ครับพี่มิวละคร
เมื่อไหร่ มันจะเปิดตัวมาเมื่อไหร่มิว
ก็ ไม่รู้ต้องรอต้องถามผู้จัดแต่ละท่านครับว่าเปิดตัวอะไรยังไงได้บ้าง
แต่แต่ละท่านคือหลายเรื่องเหรอคะหรือว่า
แต่ว่า
หลายเรื่องหลายเรื่อง
ยังไง อืม
แต่แต่หลายคนการันตีว่าช่องเจ็ดแน่นอนกับพี่พี่เจี๊ยบ
เออ
ไม่รู้เขาเขารู้หรือเปล่าหรือว่าไม่รู้พูดได้หรือเปล่าไม่รู้พูดได้ไหม
พูดได้พูดได้
อ่ะพัดพัดบอกพูดได้
ทุกทุกเรื่องกับช่องเจ็ดใช่ไหมคะ
อ๋อก็ก็มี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 แบบทั้งเล่นจริงจังด้วยมีรับเชิญด้วยอะไรเงี้ยครับ
ห้าเรื่อง
ปีนี้ปีนี้มีหลายเรื่องปีนี้มีหลายเรื่องมีช่องอื่นด้วย
อ่า
ครับแล้วก็มีแบบแพลตฟอร์มออนไลน์ด้วย ครับผม
แต่ก็คือรอหมดปีนี้ไปก่อนเนาะถึงจะลุยละคร
ก็
เต็มที่
คิดว่าน่าจะหมดช่วงเนี่ย The Ocean Eyes ก่อนครับก็ประมาณช่วงมิถุนาเนี่ย
อ่า
อ่า
ก็จะเริ่มไปรับงานอื่นแล้ว
แต่พี่มิวเคลียร์คิวได้นะเราฮอตไงเออเคลียร์ได้นะเออ
เคลียร์แล้ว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 ครับ <laughs> รับงานได้ครับ
จ้าจ้า
ไปถ่ายได้
โอเค
โอเคเนาะ
โอเค
พี่มิวอ่ะ
ซิงเกิลอ่ะซิงเกิลล่าต่อของล่าสุดก็เพลง Our Time ครับผมเป็นเพลงประกอบละครช่องวันด้วย ก็หวังว่าจะได้ทำงานกับช่องวันเร็วๆนี้
อ่าแสดงว่ามีละครช่องวันด้วยไหมพี่มิว
อ่าแสดงมีละครช่องวันด้วย
<laughs> เราเราก็เดี๋ยวจะมีซิงเกิลของตัวเองครับผม
อ่า
อีกอันหนึ่งคิดว่าน่าจะไปประมาณช่วงเดือนหน้าครับ
เออเออ ปีนี้
ก็จะเดือนหน้าแล้ว <laughs> ครับเต็มที่ทั้งงานเพลงทั้งงานแสดงเลย
เออปีนี้ก็จุใจเลยแหละ
คะเอ่อร่วมงานกับใคร
ร่วมงานกับใครอะครับ
ซิงเกิลเนี้ยค่ะเป็นซิงเกิลเดี่ยวหรือ
ซิงเกิลใหม่
อ๋อซิงซิงเกิลของผมเองหรือของของอ๋อผมงงแล้วตอนนี้ <laughs> ก็เป็นโปรเจกต์ collaboration ครับผมก็จะมีศิลปินต่างชาติอีกท่านหนึ่งที่จะมาร่วมโปรเจกต์ด้วยครับ
อุ้ยเอาศิลปินต่างชาติเลยเหรอ
ใช่ใช
เอ่อ
ต่างชาติ
แฟนรู้ต้องแบบร้องว้าวเลยไหมคะมิว
ก็น่าจะว้าวนะคนนี้คิดว่าคนหลายๆคนชอบเพราะว่าคนนี้เขาก็ร้องมีเพลงประกอบละครด้วยอะไรครับต่างประเทศนะครับผม
ผู้ชายผู้หญิงผู้ชายผู้หญิง
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ถึงจะสามารถเปิดเปิดชื่อเขาได้ครับพี่มิว
ก็
รอวันเปิดซิงเกิลเลยเหรอ
น่า น่าจะใกล้ๆใกล้น่าจะ
ผู้ชายผู้หญิง
อีกสองวีคประมาณนี้น่าจะอีกสองวี
ผู้ชายผู้หญิง
สองวีสองวี
คอีกสองวีค
ชายหญิง
ผู้ชายผู้หญิง
บอกไม่ได้บอกไม่ได้
ฝั่งเอเชียฝั่งเอเชียหรือฝั่งตะวันออก
บอกไม่ได้ครับผม
มองไม่ได้
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
ทาบทามคิวเขานานไหม
ถ้าพาไหมก็ค่อนข้างคนนี้ก็ค่อนข้างนานเหมือนกันครับผมแล้วก็
อ่า
ตื่นเต้นด้วยเพราะว่าคนนี้เก่งมากๆเราก็รู้สึกว่าเอาจริงๆเพลงนี้อัดมาสามรอบแล้วรู้สึกยังยังไม่ดีสักทีอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอยากทำให้งานมันคุณภาพก็เลยอัดใหม่หลายๆรอบ เมื่อวานก็เพิ่งไปอัดใหม่มาอีกรอบ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับผม
โอเคนะคะ
เอาฝากเชิญชวนมาช้อปปิ้งโรบินสันหน่อย
พี่อาร์ตสวัสดีค่ะ
ได้ครับผมก็ขอฝากทุกคนนะครับผมสำหรับงานโรบินสัน Sale Station นะครับผมมีวันที่ สามสิบ เมษายนนี้มี สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบแปด พฤษภาคมด้วยครับผมก็มา เขาเรียกว่าจับจ่ายใช้สอยได้ <laughs> มาช้อปปิ้งกันได้ครับผมมีลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอยากได้เหมือนกันความจริงวันนี้มางานก็อยากได้แต่ไม่ได้แฟนคลับได้ไป
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนอะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอเคขอบคุณ
โอเค
ขอบคุณคร
ค่ะ
สวยจ้า
ับ
พี่มีเสิร์ฟ
เอามิวที่ถ่ายรูปหน่อย
อ่ะมิวเดี๋ยวกล้องก๊อปพี่ต่อนะหนึ่ง
ก็จะมิว